ผู้เชี่ยวชาญจากองค์กรการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกจากประเทศญี่ปุ่น เนเธอร์แลนด์ และอิตาลี 4 คน ลงพื้นที่สำรวจสภาพความเสียหายโบราณสถานป้อมเพชร ภายในเขตเกาะเมือง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยผู้เชี่ยวชาญจากยูเนสโกแต่ละคนจะสำรวจความเสียหาย ก่อนเสนอแนวทางการบูรณะ ซ่อมแซมฟื้นฟูที่ในอนาคต ต้องคงทนต่อสภาวะต่างๆ โดยเฉพาะปัญหาน้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้นอีก โดยจะมีการสรุปผลในวันศุกร์นี้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร นอกจากนี้จะรวบรวมข้อมูลเพื่อเสนอขอรับงบประมาณในการฟื้นฟูด้วยค่ะ ซึ่งเบื้องต้นยูเนสโกอนุมัติงบประมาณแล้ว 2.16 ล้านล้านบาท และอาจพิจารณางบให้เพิ่ม หากมีข้อมูลใหม่ไปประกอบการพิจารณา นางสมสุดาลียวณิชอธิบดีกรมศิลปากรเปิดเผยว่า สิ่งที่กรมศิลปากรเป็นห่วงมากที่สุด ก็คือความชื้นของน้ำที่ท่วมขัง จนอาจทำให้เกิดปัญหาเชื้อราทำลายโบราณสถาน และจิตรกรรมฝาผนังได้ ขณะนี้จึงต้องรอให้ระดับน้ำลดลงมากกว่านี้ก่อน จึงจะสำรวจความเสียหายได้ทั้งหมด ทั้งนี้เฉพาะจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีโบราณสถานและวัดสำคัญ ถูกน้ำท่วมมากกว่า 130 แห่ง จึงต้องใช้งบประมาณมากกว่า 600 ล้านบาท